สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อั้มจะพามาพบกับกระบะ Toyota Revo นะคะ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะคะ ปี สองพันสิบหก นะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะคะ โฉมหน้านะคะ ยังเป็นโฉมหน้าปี สองพันสิบหก อยู่นะคะ เป็นกระจังหน้าแบบเดิมนะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็เป็นแถบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ของ Toyota ขนาดใหญ่ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ ยังเป็น Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยนะคะ สำหรับคู่หน้าไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ อี นะคะ สำหรับราคาขายนะคะ จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไมล์นะคะ วิ่งใช้งานมาประมาณ หนึ่งแสนหกพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ จะได้เป็นล้อแม็กนะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว นะคะ มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยางใหม่นะคะ ยางใหม่มากๆนะคะ ร่องเหลือลึกมากๆนะคะ สามารถใช้งานได้อีกยาวเลย สำหรับในส่วนของ ภายในนะคะ ตัวของ ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆนะคะ ไม่มีรอยชนนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ รถของเรารับประกันทุกคันนะคะ ในส่วนของ บันไดข้างนะคะ ติดตั้งโรงงานนะคะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างแท้โรงงานนะคะ โลโก้ของ Hilux กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวในโคมเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในส่วนของมือจับ จะเป็นโครเมียมนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของด้านหลังก่อนนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ จะเป็น ตัวกันชนนะที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม อยู่ที่ฝาท้ายกระบะนะคะ มีให้ เดี๋ยวเราพาชมในส่วนของโครงสร้างด้านในกันนิดนึงนะคะ อ่าสำหรับโครงสร้างด้านหลังนะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยถูกถอดนะคะ ไม่ชนแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายนะคะ รอยสีมาร์กโรงงานนะคะ ยังอยู่นะคะ ตัวของพลาสติกนะยังอยู่เลยนะคะ ตัวนี้รอยพับนะคะ ต่างๆนะคะ ไม่มีการถูกแก้ไข นะ ในส่วนของ เอ่อ แม็กไลเนอร์นะคะ ค่อนข้างจะใหม่เลยทีเดียวนะคะ คันนี้ร่องรอยของการใช้งานนี่แทบจะไม่มีเลย เดี๋ยวเราพาไปชมกันในส่วนของห้องโดยสารภายในนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะคะตัวแผงประตูด้านข้างเป็นสีดำนะคะเป็นยูริเทนนะคะสำหรับในส่วนของพนักวางแขนนะคะเป็นบุผ้านิ่ม นะกระจกทั้งสองบานนะคะจะเป็นปุ่มกดไฟฟ้านะคะฝั่งคนขับจะเป็นปุ่มกดออโต้นะคะล็อกล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วนะคะมาดูกันต่อในส่วนของ ส่วนของ Smart Cab เป็น Open Cab แบบเปิดได้นะให้ดูร่องรอยนะคะของตัวโครงสร้างกันนิดนึงนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะไม่มีชนแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะโครงสร้างเดิมๆนะคะ ใหม่นะคะภายในนะคะสะอาดนะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะเป็นเบาะผ้าที่เอ่อทอมาพิเศษนะคะ ทำให้น้ำเนี่ยซึมได้ยากขึ้นนะสำหรับในส่วนของ สำหรับในส่วนของเอ่อเบาะแคปนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นหนัง หุ้มหนังนะคะสีน้ำตาล นะคะตัวนี้เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะตัวของประตู Smart Cab นะคะค่อนข้างจะเปิดได้กว้างนะได้ถึงเก้าสิบองศากันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นขึ้นลงเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะขึ้นลงลำบาก มาดูกันต่อนะคะในส่วนของ พวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะออกเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะคะในส่วนของมาตรวัดนะคะจะเป็นสองวงกลมนะคะมีจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี อยู่ตรงกลางนะคะในส่วนของวิทยุเครื่องเสียงนะคะจะเป็น ซี ดี นะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ แอร์เป็นระบบแมนนวลนะคันนี้นะคะลูกค้านะจะได้เป็นเกียร์ออโต้นะใครที่มองหา Smart Cab เกียร์ออโต้นะคะบอกเลยว่านานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะในส่วนนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะให้ลูกค้าเลือกใช้นะว่าเอ่อใช้งาน ในเมืองนะคะอาจจะเลือกเป็นปุ่ม Eco Mode นะคะเพื่อประหยัดพลังงานนะคะในส่วนของคอนโซลกลางนะคะตัวพนักวางแขนนะคะก็จะเป็นผ้าบุนิ่มเนาะสามารถเปิดขึ้นมาสำหรับเก็บของได้นะคะในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ตรงนี้นะคะจะสามารถเปิดขึ้นมาได้นะแล้วก็ ด้านล่างก็ยังสามารถเปิดมาเก็บของได้อีกนะ ในส่วนของด้านบนนะคะลูกค้าจะได้เป็นส่วนของ กล่อง เก็บแว่นตาให้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ พามาชมกันต่อนะคะในส่วนของโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานแท้นะคะ โลโก้โตโยต้านะคะอยู่นะคะหัวน็อตนะคะดูนะคะร่องรอยของการถอดเนี่ยไม่มีนะคะฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะคะไม่มีร่องรอยของการชนนะคะซีลต่างๆนะคะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะรถของเรานะคัดเกรด เอ มาทุกคันนะคะ เพราะฉะนั้นนะหัวน็อตนะจะไม่เคยถูกถอดเลยนะคะ ตัวโครงสร้างตัวบอดี้รถนะคะ ค่อนข้างจะใหม่ นะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะ ให้ดูนะคะ รอยสีมาร์คโรงงานนะคะ ยังอยู่ชัดเจนทุกจุดนะ แผ่นเพจนะคะ สภาพภายในห้องเครื่องนะคะ ค่อนข้างจะใหม่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัว ห้องเครื่องแห้งไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวเอ่อ ถ้วยน้ำมันเบรกนะคะ ต่างๆที่เป็นพลาสติกเนี่ยค่อนข้างจะใหม่นะคะ ไม่มีร่องรอยของ เขม่าดำๆเลยนะคะ ถือว่าใหม่มากๆนะสำหรับห้องเครื่องนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการดัดแปลงแน่นอนนะคะสำหรับรถของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ แก้มข้างคันหน้าเดิมๆนะคะ ลูกค้าท่านใดนะที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาทดลองขับนะ หรือตอนนี้ไม่สะดวกเดินทางนะคะ ลูกค้าสามารถดูนะคะ ผ่านวิดีโอคอลได้นะคะ อยากดูจุดไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะคะ อั้มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube อั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆของทางเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ